So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยห้าสิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยห้าสิบ วันนี้ก็คือ น้องปิงหอบตุ๊กตาตัวใหญ่เซอร์ไพรส์พี่บัณฑิตป้ายแดงในวันรับปริญญาค่ะ ค่ะและแล้วก็ถึงวันที่น้องมินของเรารับปริญญาสักทีนะคะทุกคน คือน้องจบมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์อินเตอร์ ด้านโฆษณาและการตลาดมาได้สักพักแล้วล่ะค่ะ แต่เพิ่งจะได้รับปริญญาวันนี้ค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปจาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นความหล่อความน่ารักของน้องบัณฑิตป้ายแดงร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ และวันนี้ก็มี fan club ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องกันเยอะมาก และเพื่อนๆพี่ๆในวงการก็ไปแสดงความยินดีกับน้องกันหลายคนเลยล่ะค่ะ ค่ะ คุณพ่อกล้องและน้องชายคนสนิทก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงสุดหล่อด้วยค่ะคุณขาโอ้ยเจ้าเด็กหอบตุ๊กตาตัวเบ้อเริ่มมาแสดงความยินดีกับเจ้าคนพี่ค่ะทุกคน และตอนอุ้มน้องหมีเดินดุกดิกมาคือน่าเอ็นดูเบอร์ล้านจริงๆ มันดูนุ่มฟูน่าฟัดไปหมดจนแยกแทบไม่ออกว่าอันไหนคนอันไหนหมี อาจารย์วันสำคัญแบบนี้จะขาดคนสำคัญของใจไปได้ยังไงว่าไหมคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศบางส่วนในงานกันค่ะทุกคน ไปดูว่านิชาเป็นกันเองกับ fan club มากแค่ไหน และไปฟังว่าน้องรู้สึกยังไงบ้าง ที่มี fan club ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องกันมากมายขนาดนี้ ไปดูกันได้เลยค่ะ
มากันตั้งแต่กี่โมงครับ เช้าเหรอ เหมือนกันเลย แต่เช้าเหมือนกัน มัดมือ อะไรนะครับ ผมสูงไง เดี๋ยวรอรออีกแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวพระจันทร์ขึ้นแล้ว ฮะ แล้วผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหามีในวันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจมากเลย อ่าย้อนกลับไปเมื่อตอนประมาณ สิบหก ปีที่ย้ายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพไม่ใช่สิบหกปีนะหมายถึงว่าอายุสิบหกพูดผิดขอโทษครับขอโทษครับพูดผิดพูดผิด อ่าให้อภัยโอเคขอบคุณครับ นั่นแหละก็เหมือน ก็เดินทางมาประมาณ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าปี ครับผมก็จนก็ขอบคุณที่ทุกคนมา ส่งกันจนเรียนจบนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับโตแล้วนะโตแล้วโตแล้ว อะไรนะ ขอบคุณครับ โต นั่นน่ะสิ ปีนี้ไปอีกไหม แล้วบาสอะไปไหมบาสช่อง เดี๋ยวผมเรียกน้องชายผมมา มาหมายถึงบาสช่อง เรียกเดี๋ยวเรียกน้องริวน้องริวเข้ามาอยู่ในทีม เขาไม่เขาไม่ได้เซ็นเลยดิ เขาไม่ได้เซ็น
ลำดับต่อไปจะเป็นพี่มีนเลือก Post-it นะคะ ถ้าพี่มีนอ่านชื่อใครยกมือเลยนะ เดี๋ยวพี่ staff จะเอาไมค์ไปให้นะคะ
ครับ อ่าผมมีงานอะไรนะพวกเนี้ยพรุ่งนี้เหรอ อ๋อเออครบรอบครบรอบใช่ใช่ครบรอบวันเกิดจำมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไปเจ็ดแปดเก้า สามสี่ สิบสี่ สิบสี่ผมทำอะไรนะ อ๋อ Final อี พี โอเค ครับผมก็วันที่สิบสี่ไปเจอกันนะครับผมว่าสรุปบทสรุปของพี่ทิวน้องกายแล้วก็อีกหลายๆตัวละครจะเป็นยังไงนะครับผม แป๊บเดียวเองเนาะแปด อี พี เอง
ค่ะตอนที่นิชาอ่าน Post-it ของ fan club แล้วก็มี fan club คนหนึ่งเขาอายุสิบเก้าเขาถามนิชาว่าขอเป็นโพแฟนได้ไหมแล้วนิชาก็ถามเขากลับว่าน้องๆอายุสิบเก้ามันเป็นยังไง
น้องๆอายุสิบเก้ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวนะพ่อคำถามนี้แม่ว่าหนูไม่น่าจะถาม fan club หรอกนะน่าจะไปถามน้องชายคนสนิทของหนูซะมากกว่าเพราะรายนั้นก็อายุสิบเก้าเหมือนกันนี่นาแถมยังน่าจะเป็นมากกว่าโพแฟนของหนูอีกนะคือเป็นมากกว่าโพแฟนหรือไม่นั้นลองคิดดูนะคะเขาถึงขั้นใช้สรรพนามเรียกกันว่าที่รักแล้วอะคะคุณขาเพราะฉะนั้นไปถามน้องอายุสิบเก้าข้างกายของหนูน่าจะได้คำตอบมากกว่านะจริงไหมคะทุกคน
โอเคครับก็ มีหลายๆคนที่เขียนโน้ตมานะครับผมก็อยากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ก็ ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนมาร่วมยินดีกับมีในวันนี้นะครับผมแบบ memory เลยจำไว้เลยแบบวันนี้แบบ เป็นวันที่แบบดีที่สุดในชีวิตมีนเลย แบบมีนรักวันนี้มากขอบคุณที่มาร่วมยินดีและเป็นส่วนหนึ่งของมีนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะและในงานมี fan club เขาถามถึงเจ้าแป๋วน้อยด้วยคะคุณขา
อะไรนะ ฉันไหน ฉันไหนกลับไปแล้ว ส่วนไหนกลับไปแล้ว แต่เขามานะ มาแล้ว
มา มากิน
มากินมากินฟู้ดทรัคแล้วก็กลับครับผม
กินเสร็จแล้วกลับ
แหมพ่อหยอกน้องเก่งมีแซวน้องด้วยว่าน้องมากินอาหารจากรถฟู้ดทรัคเสร็จแล้วน้องก็กลับเลยหยอกเขาแบบเนี้ยเพราะเอ็นดูเขาแหละเนาะลูกเนาะค่ะแถมพ่อยังเมาท์มอยเจ้าคนน้องเกี่ยวกับตุ๊กตาที่น้องเอามาให้ด้วยค่ะทุกคน
คือจะบอกว่าตอนที่ปิงขนตุ๊กตามา ไม่รู้ว่าตุ๊กตานั้นมีน้ำลายหรือเปล่า ก็คือมองหมุนมาปิงบอก เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่ามีคราบน้ำลายหรือเปล่า
โอ้ยมีการบอกว่าจะไปเช็คดูก่อนว่าตุ๊กตามีคราบน้ำลายน้องไหมเออหนูลูกหนูจะไปเช็คด้วยวิธีไหนเหรอหนูจะดมดูงี้เหรอแหมทำเป็นพูดไปงั้นแหละไม่ว่าจะมีคราบน้ำลายหรือไม่มีแม่ว่าหนูก็คงกอดไม่ยอมปล่อยแน่ๆแหละเจ้าตุ๊กตาตัวเนี้ยเพราะคนให้ออกจะน่ารักสักขนาดนั้นเวลาคิดถึงคนให้ก็กอดตุ๊กตาแทนไปแล้วกันนะลูกนะค่ะเดี๋ยวไปดูช่วงที่นิชาลงไปพูดคุยใกล้ชิดกับ fan club กันค่ะทุกคน
พี่มีน พี่มีนครับ อุ้ย congratulation นะคะ พี่มีน congrats นะครับ สั่นแล้วอ่ะ แบ่งกันได้ไหม หล่อเกินแล้ว พี่มีนรักพี่มีนนะ มีน มีนขอยิ้มน่ารักน่ารักหน่อย มีน เดี๋ยวจะกลับมาหาที่ญี่ปุ่นบ่อยๆนะ
ได้ฮะ
ขอบคุณกลับสิบอกนะคิดถึงมากเลย
ครับ
ต้องกลับสวรรค์วันพระปะเนี่ย พี่มีนคิดถึงนะ พี่มีนคิดถึงนะคะ
ได้ดิ
เนี่ย มีนคิดถึงนะ คิดถึงนะคะ ไม่ได้เป็นหมามีนะ เป็นโปรแฟน
ได้เลย
อุ้ยอุ้ย โปรแม่เท่านั้น
ได้บ้าง แต่ให้คนอื่นไปละ
โปรเมีย
มีนยินดีด้วยนะ ขอท่า จี ยี่สิบสี่หน่อยค่ะ ยินดีด้วยนะ
ขอวิ่งหน่อย
จะต่อโทรไหมก็มีแพลนอยู่ฮะ หมายถึงว่าโทรไปขอตังค์
ค่ะ ตอนท้ายๆงานน้องก็ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปร่วมกันกับ fan club ด้วยนะคะ แล้วน้องก็ยังมีเซอร์ไพรส์ให้กับ fan club โดยการให้ fan club ได้ไฮทัชก่อนกลับด้วยค่ะทุกคน
วันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เก่งมากค่ะ
พี่มีนเก่งมากนะ ภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะครับ
ได้ครับก็ขอบคุณนะครับ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับกลับบ้านให้ดีครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ บาย บาย บายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เจอกันครับพรุ่งนี้สำหรับคนที่ ไปเจอวันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันครับรักเหมือนกันครับรักนะ
รักเหมือนกัน
รักนะ
รักแค่ไหน นิชารักแค่ไหน
นู่นถึงดาวพลูโตเลย ขอบคุณนะครับสวัสดีนะ เหมือนกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับ
ค่ะพอจบงานนิชาก็ได้มาโพสต์ขอบคุณ fan club ลงที่ X ด้วยนะคะ แล้วพอเจ้าคนพี่มาโพสต์ขอบคุณปุ๊บ เจ้าคนน้องก็ได้มาโพสต์โพสต์ของคนพี่มาลงที่หน้าไทม์ไลน์ของตัวเอง แล้วใส่แคปชั่นว่า congratulations นะครับ love you นิชาชา เออเดี๋ยวนะลูก หนูโพสต์แสดงความยินดีกับพี่ยังไงให้ดูเหมือนแสดงความยินดีกับแฟนได้ขนาดนี้ล่ะคะลูกค้า แล้วแค่แสดงความยินดียังไม่พอ ยังมีบอกรักพี่เขาตบท้ายไปอีก ฮันแน่ แสดงความยินดีไปด้วยและแสดงความเป็นเจ้าของไปในตัวอีกต่างหาก ร้ายไม่เบานะเจ้าเด็กอายุสิบเก้าคนนี้ ค่ะแล้วเจ้าเด็กก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ X และใส่แคปชั่นว่า ระหว่างทางหนุนจริง สบายมาก ส่งต่อให้เจ้าของคนใหม่นะคะ ดูแลน้องดีๆนะ แล้วน้องก็แท็กเจ้าคนพี่ด้วยค่ะทุกคน ค่ะพอเจ้าคนน้องแท็กหาและลงรูปเพื่อเป็นหลักฐานว่าตัวเองได้นอนหนุนเจ้าตุ๊กตามาบนรถจริงๆ เจ้าคนพี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามน้องว่า น้ำลายหยดเปล่า แล้วเจ้าคนน้องก็มาตอบคนพี่ว่าหยุดไม่มีสักหยดจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยคู่นี้มันยังไงนะ ไม่เห็นหน้าเห็นแค่ตัวหนังสือยังดูแฟนได้อีก คือเคมีความแฟนของพวกหนูมันชัดยันตัวหนังสือกันเลยเหรอ เกิน เกินไปมาก เกินไปมากจริงๆ ค่ะ แล้วพอเจ้าเด็กออกคำสั่งให้หยุดปุ๊บ เจ้าคนพี่ก็ไม่กล้าถามต่ออีกเลยจ้าแม่จ๋า โอ้ยบ้านนี้แม่บ้านเป็นใหญ่จริงๆค่ะคุณขา ค่ะ ก่อนจะจบคลิปดิฉันขอแสดงความยินดีกับเจ้าลูกชายสักหน่อยนะคะ นิชาลูก แม่ขอแสดงความยินดีกับหนูด้วยนะครับ หนูเติบโตและก้าวเดินไปอีกขั้นของชีวิตแล้วนะลูกนะ แม่ขอให้ทางเดินข้างหน้าของหนูมีแต่ความสำเร็จรออยู่นะครับคนเก่ง ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความหล่อความน่ารักความสำเร็จของนิชา หนุ่มบัณฑิตป้ายแดงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ